การเคลื่อนไหวแล้วโอ้ตัวใหญ่ไอ้เนาะ โอ้ ว้าวสุดยอดสุดยอด เดี๋ยว สวัสดีครับวันนี้ชีวิตคนบ้านนอกนะครับ วันนี้ก่อนจะมาตัวหาไอเวทเขา ป้า ตัวกว่าจะเจอ หาตัวไอเวทเขาที่ยากมากเลยครับโอ้โห นี่ครับไฟอยู่ข้างหน้านี่แหละ ป้าตัว ข้ามสะพานมา แต่ครับ ก่อนจะมาไอ้ดูไอเวทเขาไอใส่กับฟันกับใส่เบ็ดตัว นี่ครับถึงละ เดี๋ยวจะไปใจไอ้หนู พอว่าจะได้สักกี่ตัว นี่ครับป้าละถึงห้าง <laughs> กว่าจะหาเจอโอ้โห ตาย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  อัตตะ โอ้ ปลาโท โอ้ โอ้สวัสดีครับไอโยครับ
สวัสดีครับ
เอา เอาละไอเวทไปไหนครับ
เบ็ดใส่เบ็ดใส่เบ็ดปุ่น
จ้า โอ้ หนังคนเดียว
มาจะได้นี่
มา ตัวหาไอเวทเขานี่กะใส่ไออย่างกระฟันหนู
อ๋อฮะ อ๋อ
ใส่เบ็ดเลยอ่ะ
ใส่เบ็ดตัว
ครับได้ได้เยอะยังไง
ได้เนี่ยโลคนละโลป่าไปกินเบ็ดวันนี้มาห้า
กะ
อืม
<laughs> วันนี้ก่อนก่อนมาอาจจะดึกหน่อยประมาณเตียงเกือบเตียงเตียงปลายแล้วครับ อ่าไอโยได้ได้โลปลายแล้วกันวันนี้
โลไปอยู่
ไอโยใส่ไอ กระฟันกี่หลังครับ
ห้าหลัง
ห้าหลังโอ้ไอเวทเหรอ
เบ็ดห้าหลังแค่นั้น
กะ เออเดี๋ยวเขาจะไอรอพอไอเวทไอเวทไอเวทไปใจเวทไหน
พูดนะลายพูดนะ
นะ อ๋อปุ้นครับไฟอยู่ปุ้น อ๋อเดี๋ยวรอไอเวทมาพอเนาะ ไอเวทได้ได้นักละก้า
หลายด้วยกดหลายตัวด้วย
จ้ะ
กดปริมหลายอยู่
หลุนโลได้กะไอ
ผมมีผมมีตัวโลนี้
อ๋อครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขามารุ่นพอหอยเวทพอเนาะ ครับ เอามาแล้วครับไอเวท แล้วพอจะได้สักกี่ตัวครับป่า ได้ ได้ไอ
ไม่ได้เลย
ฮะ
ไม่ได้
เออกระเป๋าแบน
โอ้แบบที่
โอ้ ไอ้ยังนะชอบยังนะ ไอ้ใส่กระฟันเลยนะ ฮะ
เดินไป
หลุมพ้นไง
กิโล
ป่า จะกิโลดิ ไอเดินข้ามเลยนี่ข้ามเนี่ย ไม่ได้สักตัว
จะได้
เอ้ยจ้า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  ไหน
หลักไม่ค่อยฟัง
นี่ลากขึ้นมามามาเจ้าของมามาพอเอง
อ้อมไก่เงาพวกเดี๋ยว
เออว่าแต่อ้อมไก่ไก่ อ่ะรอแกมาสักกำครับ ไอ้มาแล้วครับโอ้โหอ้อมไก่แต่ไก่ว่ะ ขอโทษนี่ ก็ได้สุดยอดนะอุตส่าห์มาต้อยหาไอ้นะ นะลองพอละได้เกียกี่ตัว ไอ้ยังไง โอ้ อันนั้นถุงปลาก็ถุงอย่างถุงเคียด ปลา ไอ อันนี้เขาจะมาเอาคลิปหนูนะครับ ปลาทิเถอะโอ้มีแต่รุ่นนี้ไง ปลากดปลาลิม ฮัลละ ไอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดดู ปลา โต มีแต่รุ่นใหญ่ๆ โอ้โห
บอกก็บอกก็เออเนื้อ
ก็ท่าก็ท่า
อืมก็ได้ก็ได้
อืม เหมาะหน่อยเนาะไอ้เนาะ
เออที่วันศุกร์มันหกหกเจ็ดตัว
สุดยอด
นี่นะ
ครับ
น่าจะได้ละ โอเคละ
หน้าหนาวนี่ สุดยอดเนาะกันหมอกกันเมยได้สบายมากเนาะ
ใส่หนูหม้อแล้วนี่นะ
ครับ
ใส่หนูไม่สายนะ
ครับ
ห้างบ่ห้างมันบ่มีอ่ะนะคุณ อยู่บ้านเฮาลูก
ครับ ครับ
ลองลอง
เสียงห้างวัดโต
ลองเข้าไว้อยู่
ไอโยไอโยอยากได้
ลองเข้าอ่ะลองเข้าอ่ะ
สักอันหนึ่งเหรอ
เออ
ฮะ
ใครได้อยู่
<laughs> แต่เขาผมต้องกลางแล้วเนาะต่อไปเนาะ
แม่
กลางก็ง่ายไอ้โย
มอมอมอ
อ่า เฮ้ยไอเวทเป็นไง
เปลี่ยนผ้า
อ๋อเปลี่ยนผ้า <laughs> โอเคครับโอเคครับ
ห้ามห้ามตัวมาทายนะ
ครับครับครับเนาะ
ถ่าก็ถ่า
จะได้กะต้องขอเจวันมันเนาะไอโยเนาะ
มันใหญ่นี่มันใหญ่นี่เนาะ นอนสามสบายมากเลยนี่
<laughs> ครับไอเวท ไอเวท
ครับ
ไอเวทต้องขอเจวันของเรานี่
ฮะ
เต้นนี่
เอ๊ะรู้สึกนี่ตัวมึงห้าหกตัวแล้วนะ
จ้ะ
ครับ
อ๋ออ๋อเจวันเป็นส่งมาให้แล้วครับ
อืม ถ่าก็ถ่า
แต่ไอโยยังไม่ได้เดิมมันก็
บ่ได้เจอบ่ได้เจอ
ยังในกลางมุงนี่ <laughs> ครับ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 
<laughs> นี่กาโมงอยู่นี่ นี่ปักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะปักกดแล้วนี่
ครับ ไอ้ต้องขอบคุณเจวันด้วยนะครับ ตีทรงเต้นปาเถอะเหมาะ
ปักกดแล้ว
งามขนาดนะครับขอบคุณครับ
ของก้อนเนาะของก้อนเนาะ
อ๋อได้แล้วครับของผมก็ได้ครับ
ของก้อนได้ละแต่ว่าของก้อนยังไม่ได้มาใจเด้อ
หันละ พูดอะไอ <laughs> แกพาไปละ เอาละครับเดี๋ยวพรุ่งนี้อันคอยติดตามไอ้กระฟันหนูนะครับ
ดูนอนมงกุดอยู่นี่
เออพันละ ไอ้โยเหมือนกำลังกางมุ้ง
กลางหมูคอยเมียคนงามนี่
เออละละ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีปิ้นลายให้ก่อน
ฮะ ครับครับพรุ่งนี้คอยติดตามว่าใส่กระฟันซิปหลังว่าจะได้สักกี่ตัวนะไอ้โยเนาะ
โอเค
ครับ
ดอก
คอยติดตามนะครับพรุ่งนี้ครับ
เดี๋ยวก่อน
ตอนนี้ก็เจ้าแล้วครับโอ้โหบรรยากาศเพราะครับ เดี๋ยว นะไอเวกก็ตื่นละ โอ้ สุดยอด บรรยากาศนี่ฮะ สุดยอดมาตอนเจ้า เดี๋ยวจะไปไอ้ใจหนูกัน ว่าได้สักกี่ตัวเดี๋ยวไอ้โยก็ตื่นแล้วครับ นะฮะหลับเจ้าที่จะไปใจ กับไอโยครับแต่ขอไอเวทนี่ไม่ได้ไปตัวไอเวทนะ ครับ จะไป ใจกับไอโยครับ ไปใจติ้งป่าติ้งหนูด้วย <laughs> นายเยอะๆนะ
รุ่นตัวเจ้าดึกดักงู
<laughs> แม่น จ้ะ
ดึกดักงู
ได้สักตัวสองตัวก็ดีนะหนูเนาะ <laughs> ถ้าผมได้ตั้งใจมา เอาคลิปป่า นะครับเอาตั้งใจมาเอา หนูเนาะไอ้เนาะ <laughs> แต่ป่านี่ก็ถ้าป้า ทายเขา นี่ฮะ <laughs> แต่ตั้งใจมาเอาคลิปหนูนะครับ ครับ
หนูจะหลุดมันเนาะนี่
ครับ
คุยเก้าอะ
ครับ ได้สักตัวก็ยังดีนะ <laughs> นะครับ ไม่พอน้ำแห้งละ โอ้โห ละ
เขียดตัวตะกดเนี่ยเออ
เออน้ำแห้งลงไว้เป็นซอกนะครับ สงสัยหลับเจ้านี่ <laughs> อ่ะ บัดแต่ฮื้อเนี่ยไอ้
ว่า
<laughs> โอ้น้ำแห้งครับ แห้งลงเยอะเลยอะลง ลงไว้เป็นซอกมั้งเนี่ยเขียดร้อย ไอเวทใส่ลายปุ่นนี่ <laughs> ป่าลอย เห็นอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวดิลูกป่า ลอยครับโอ้ ตายตายตาย ลอยมาไหนไอ้น่ะ
ฮะ
เขียด ไอ้
เขียดเขินนะ
ลูกป่าลอยมาเนาะเขียดตัวลอยมาน่ะเออน้ำแห้งลงเยอะมากเลยอะ ใช่ <laughs> ได้รอบเดียวนะรอบ แต่คืนนั่นเนาะ อืม โอ้น้ำลดครับดูดูเบ็ดของไอเวทลายบน ลูกป่า <laughs> ลอยนะครับ เสียดายเสียดาย ปลาดู ไอ้เหี้ยติดเลยครับ โอ้ปลาอย่างเนาะปลาดิเนาะอู้ไอ้เหรอ
เออเสียงเอาเนี่ย
ปลาเด้อเหรอ
เข้าโคไหม
เออ ลงเลยอ่ะ โอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้พอไหลปน โอ้สุดยอดสุดยอด
โอ้ เจ้าบดีเจ้านี่เป็นรุ่นอยู่ตัวอยู่
เกี่ยว นะครับ โอ้นี่นี่ ไป ปลิมปลิม
ปลิมปลิม ไอช่อนไอช่อน
บื้อ โอ้สุดยอดสุดยอด โอ้ ตัวแรกครับเราเจ้านี่ อืมไอ้โยกับธรรมดาเนี่ยเราไอ้เราเจ้าเลยนะ แต่ขอไอ้เวทนี่ มันแน่ เพราะว่า
เขินน้ำ
เห็นไอ้ลูกป่า แก ลอยอยู่ เราเจ้านี่เหตุการณ์ไอโยแน่นอนนะครับ โอ้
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 ไม่รุ้นไม่รุ้น
โอ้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 
โอ้
เอาได้ไอ้
หมอ หาย ลงหมอ
ลงอะลงลงเอาไอ้นี่ไง โอ้แต่
ตัวเล็กตัวเล็ก
เดี๋ยวฮะตัวน้อยอะ
ตัวน้อย
เออ ดูโอ้ปลาออก โอ้ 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 ตัวตัวน้อยที่ไหน โอ้ตัวมอมอนั่นเลย อือหือ ควร ไอเวท ชิกัดไอโยแน่
สองร้ายอ่ะสองร้ายเลย
สองลายละ เออ เออสอง โอ้ตัวงามครับตัวงาม สุดยอดสุดยอด อือหือ หลับเจ้าดิไอเวทจะตัดไอได้กี่ตัวพุ่นเนี่ยเออแต่ หมายหม้อห้า สุดยอด อ๋อใกล้ๆอ่ะนี่ เมื่อกี้ก็ออกอยู่ข้างๆนี่ครับโอ้ปลา
พุ่งออก
เยอะมากเลย
เอ้า
โอ้ สุดยอดสุดยอดไอโยสองแต้มละ
ไหนเอาไว้เอาไว้ไว้
โอ้ไอ
ไว้ถือไว้
อ๋อได้ได้ โอ้ไปเยี่ยนไปเยี่ยนกินเนี่ย โอ้
โทรศัพท์มา
เออระวังตกโทรศัพท์ตกนะ เอาเอาไว้ไงโอ้ไปเยี่ยนไงไปเยี่ยน
ไปเอียนน่าจะไปเอียนหรือป่าอะไรละยาวนี่
<laughs> ไปเยี่ยนกันงูไซ
โอ้
เออเออ
รุดแย่เอ้ย
หลุดไปแหแล้ว เออ
เอียนแต่รุด
<laughs> ไปเยี่ยนหลุดเสย
ธรรมดาฝ่ายเอียนบนหน้ารุดเนี่ยมันรุดติดบัดแล้วนะ
อืม มันกำลังกินกับหัวเนาะ อ๋อครับอ๋อโยบันใส่กับฟันไว้นี่ตัว อ๋อนี่หลังแรกนะครับ อ๋อนี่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  บะถูกบะถูก อ๋อหอยเก่า
ต่อแล้ว
ครับ อืม <laughs> วันนี้ครับตั้งใจมาพอไอ้กับฟันนะครับ <laughs> แต่อะควบคู่ไป ไปป่า <laughs> ใส่นะ หนึ่งหลังนะไอ้เนาะ
หลัง
ครับ
ฝังหน้าโดนกลับไม่โดนเลยนี่
โอ้หลังเนี่ย <laughs> ทำเลเหมาะขนาด <laughs> แต่โอ้
เรียกว่าขนาด
กบ
พบหายมาถึง
ไม่ได้ ทำเลจัดเหมาะเนี่ยทีนี้เนาะไอ้ถ้ามีป่านี่ตัวใหญ่ยังเน่ถ้าให้กินนะ
กบเมื่อกี้มาไม่ได้เฮียมดเลยนี่
หนึ่ง
กบน้อยเมื่อกี้เนี่ย
เออในกบน้อยอ่ะ
น้อยครั้งที่สองอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ กับฟัน หลังที่สองเออ
ฟังแล้วฟังแล้ว
ไม่ได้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  สองหลังแล้วไอ้
สองหลังแล้ว
ครับ หน้ามันลดครับเขียดห้อยข้างบนนะ
ใส่เอานกกันนี่
อืม ถ้ามีนก <coughs> ติดเนี่ยครับ <laughs> ลงก็ยากยากครับ <laughs> กับฟันกับมาทำงาน
ไปกับใช้นะตัวว่านี่
ครับ มา
อ้าวอ้าวอ้าวอะไรบิ๊กกัก
ฮะ เอ้า ติดเสย โอ้ปลาปลาปลา
สรุปอะไรกันนี่นะ
โอ้โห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 
โอ้ปั่นดีแต่ว่า
ปาด
อืมทำดีเลยวะ
ไปนะไอ้
ไอ้มันจะได้มันนี่
โอ้ โอ้ตัวใหญ่อยู่นี่ หันแล้วครับหันต้อง <laughs> หันขาวๆอ่ะ โอ้จุ๊บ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  อือหือ อย่าบอกว่าตัดใส่สายเบ็ด
เออไป
เออ เอาดีดีดี
เฮ้ย เอาดูโอ
ตัวใหญ่อะ อุ้ย้
ย
อู้ ลงทำไมกะ อย่าไปทาใส่สายเบ็ดเลยนะ เอา
เออ ตัวเล็กตัวเล็ก
โอ้พอได้พอได้ สุดยอดสุดยอด ไหนละ สวัสดีละ ไอ้ยา
เออมันหวานแต่ว่า
เออ โอ้แบตก็จะเสี่ยง <laughs> โอ้พอได้ปนนะไอ้เนาะ
พอได้ปนพอได้ปน
โอ้ตัวจะงามงามอยู่แน่ครับ ครับ วันนี้ <laughs> มากับไอโยไม่ผิดหวัง
ใส่ถุงใส่ถุง
ครับเอาเลยเลย <laughs> นี่ก็ได้สามแต้มแล้วนะไอโยเนาะ
อ้าวอ้าวอ้าวเบ็ดไปไหนอีก
เอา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 เฮ้ยเบ็ดหาย
งงนะ
ไหน โอ
ดิ้น้ก่อนดิ้นไหมดิ้นไหม
ลองลองพอลองพอ
บดิ้นบดิ้น ไอ้นี่หรอก
ดีละ โอ้ รุดก็ไอ้ ไม่อย่ารุด
ดึงแต่ดึงว่า
อืม โอ้น่าจะรุดนะครับ
โอ้
<laughs>
เก่าเลย
เออ
วางยาขึ้นแล้ว
นะ โอ้กระฟัน หลังที่สาม มาทำงาน <laughs> น่าจะไปถึงเวลาแล้วนะไอ้ไอ้เยอะเนาะ แม่น มันเป็นไอ้ห้อยเก่า
ของเก่า
นี่กับบกินครับป๋า
สูงมันกว้างเลยนี่
ครับ
มันไปไหนวะมันหล่นไปเลยอะ
ไอ้โยก็สามแต้มละ <laughs> แต่ไอเวทจะได้สักกี่แต้มคู่นะเดี๋ยวคอยติดตามพอนะครับ <laughs> อ่ะ หลังที่สี่ จะฟันหอยโย โอ้นี่หอยมัน มีอยู่นะครับ
มันมีอยู่แต่มัน
แต่มันบัติด <laughs> โอ้สาวันนี้ตั้งใจมาว่าอ่ะ
กว้าง มันหมุน
เอาคลิปไอ้กระฟันหนูนะฮะ มาร้องพอว่า จะได้หนูก็แต่สุดท้ายไม่ได้ <laughs> ไอโยสี่หลังละ อ่ะกระฟัน อ่ะหลังที่ห้าไง อ่ะติดอ่ะ เออบัดติด
มัดไว้อย่างนี้เลยกลัวมันรุดว่ะ
<laughs> กว่าตกน้ำ
กลัวตกน้ำอ่ะ
<laughs>
นี่มาไกล
ครับ
มัน
นะเรียบร้อยกระฟันเขา เดี๋ยวเขาไปรุ่นของเวท จะติดก็ห้าลังมัน <laughs> เออไอ้โยได้โอ้โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่
เขียวดูติดตัวเยอะเลยนะ
เออสุดยอดสุดยอด ป๊าดโอ้มีแต่ตัวงามไอ้เนาะ ทีนี้ไอโย กี่ตัวแล้วนี่ ตัวไอโย กี่ตัวแล้ว สี่
สามก็
สี่
สี่แล้ว
สี่แต้มละ <laughs> เดี๋ยวมาหลุดหลุดหอยเวท <laughs> ว่าจะได้สักกี่แต้มนะครับโอ้เหล่าเจ้านี่ ก่อนไวเวทให้ใส่กล้าได้โยแน่นอนนะ <laughs> เฮ้ยคนละอ้วนอ้วน
ปลาอ้วนดีแต่
อ้วนเหมาะเนาะฮะ เต็มกำแล้ว สุดยอด โอ้โห
เอาเรามาลุ้นแพะกันนะครับ
มาไอโยอ่ะ มีรุ่นอยู่ครับดีหน่อย
ดิน ลองแพะตัวใหญ่ไหมโอ้ยใหญ่ก่อน
นักกึก
ตายเบ้ย
เอ้ยโอ้โห ตัวสุดยอดงามมากแต่ว่าตาย
ตายเว้ยเนาะ
ว่ามันติดแต่คืนแล้วนะไอ้เนาะ
อืม
พอละ โอ
ทำงานแล้วลองแพะ
้
ลองแพะทำงานหนึ่งตัวแล้ว
สุดยอดสุดยอด ดู แต่มันตายครับ อืม ถ้ามันใจเดี๋ยวคืนนี้ให้ได้เนี่ยเป็นอยู่นะ สุดยอดอืม นี่หัว รุ่นพอติดก็
เดี๋ยวดึกไปแล้วกัน
โอ้พอละ กง ติดไอ้เราพอละ อืมเอ๊ะมันอย่างมา ดินอยู่
อืม โอ้โอ้โอ้
เออ
ว่างเปล่าว่างเปล่า
ว่างเปล่า <laughs> ติด มา ไอโยว่ามีการเคลื่อนไหวมันแล้วโอ้ตัวใหญ่ไอ้เนาะ โอ้ ว้าวสุดยอดสุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
รุ่นคืนรุ่นคืนนี่กันนี่
ว้าว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาละโอ้ย สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปนี่กันนะ ป้า ไอเวท การแน่
เซียนเวท
เซนเวท
เซียนเวทจะไผ่ไผ่หัวนี่นะ
เอ้ย โอ้สุดยอดสุดยอด กี่แต้มล่ะหก ครับหกแต้มละ ไม่ทำไปรุ่นว่าขอให้เวทเหรอ ให้เวทจะได้กี่ตัวนะครับ ของไอโยกอะหมดละ ครับ